สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะสำหรับงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ค่ะ จะเป็นการฝึกให้เด็กๆตัดกระดาษนะคะ ผลงานที่ได้ก็อย่างที่นักเรียนเห็นนี่นะคะ คุณครูได้ทำแบบเทมเพลตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ ตามที่คุณครูแจ้งไว้แล้วนะ อ่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเราต้องเตรียมของอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยค่ะ สำคัญมากเลยค่ะ คือภาพนี้นะคะ เด็กๆต้องไปหามานะ ภาพนี้เราจะใช้แค่หนึ่งภาพเท่านั้น ภาพที่เหลือนะคะ เผื่อใครทำผิดพลาดนะ แล้วก็ ตารางแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ตารางแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีด้วยกันสามสีให้เลือกมาแค่สีเดียวค่ะ สีที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะ อ่า แล้วก็กระดาษแข็งค่ะ กระดาษแข็งนะคะ กระดาษแข็งเลือกใช้แผ่นที่ไม่มีปั๊มวันที่นะคะ เอาใช้แผ่นเดียวค่ะนะคะ อ่า อันนี้คือ ต่อไปคือกาวค่ะนะคะ กาวแท่ง เป็นไกลค่ะ ก็ สีค่ะนะคะ ไปดูขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องตัดกระดาษแผ่นนี้ออกมานะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ เป็นช่อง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 แบบนี้นะคะ แล้วก็เศษที่เหลือห้ามทิ้งค่ะ เศษที่เหลือห้ามทิ้งนะ เศษที่เหลือให้เด็กๆ ตัดเพิ่มไปอีกหนึ่ง หนึ่งช่องนะคะ เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ สิบ ชิ้นนะคะ แต่ในนี้มันมีตารางทั้งหมด สิบเก้า ตาราง สิบเก้า เส้น แต่คุณครูใช้ ยี่สิบ เส้นนะคะ เอาละค่ะ พอเราตัดออกมาแล้ว มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เส้นๆแบบนี้ ใช้สีเดียวค่ะ ไม่ต้องปนหลายสีนะ เป็นเส้นๆแบบนี้ พอได้เส้นๆแบบนี้มาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลย สิ่งที่เราจะต้องทำนะ หยิบกาวมาเลยค่ะ นะคะ หยิบกาวมาค่ะ นะคะ เราจะจัดการเอากระดาษสีหนึ่งเส้น พับแบบนี้ค่ะ ทากาวที่ปลายด้านหนึ่งค่ะ นะคะ ทานิดเดียวค่ะ ที่ปลายด้านหนึ่งนะ และจากนั้น ประกบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไม่กดจนแบนนะคะ ต้องให้มันพองๆแบบนี้นะ พองๆแบบนี้นะคะ ให้ปลายทั้งสองด้านเสมอกันนะคะ เอาละ ได้หนึ่งเส้นแล้ว เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ จนหมดกระดาษสีม่วงนี้เลยค่ะ ครบแล้วค่ะ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ครบ ยี่สิบ ชิ้นแล้วนะคะ ทีนี้ ส่วนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เอาไปไว้ก่อนนะคะ ให้กาวมันแห้งนะคะ เราก็จะมาทำอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือ ก็คือ ระบายสีตัวนกนี่ค่ะนะคะ เลือกมาแค่หนึ่งตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งเก็บไว้เลยค่ะ นะคะ เราก็จะต้องระบายสีให้มันแตกต่างจากกระดาษสีม่วง สีอะไรดีล่ะ เอาม่วงชมพูแล้วกัน ม่วงแดง อ่ะ ม่วงแดงก็ม่วงแดง เอาละ เด็กๆคะ เด็กๆสามารถระบายสีได้หลายหลายสีมากกว่าคุณครูก็ได้นะคะ แล้วก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยค่ะ แล้วคุณครูขอเตะนิดนึง มีเด็กที่ค่อนข้างจะระบายสีไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ คราวนี้นะคะ ขอให้สีระบายออกมาสวยๆนะคะ เอาละค่ะ พอเราเราระบายสีเสร็จส่วนอันดับต่อไปก็ตัดนั่นเองค่ะ เราก็จะตัดเจ้าตัวนกออกมาค่ะ วันนี้ที่เราจะทำก็คือนกยูงนั่นเองนะคะ กระดาษสีขาวค่ะ กระดาษสีขาวนะคะ กับสีม่วงที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะ อ่ะ อันดับแรกเลยค่ะ หยิบกาวมา นะคะ เด็กๆคงเห็นนะ อ่ะ หยิบกาวมานะคะ ทาตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ เมื่อกี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็พลิกออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทากาวตรงนี้นะคะ ดูนะ จากนั้น จุดแรกที่เราจะติดนะคะ กึ่งกลางกระดาษเลยค่ะ กะเอาด้วยสายตานะคะ พยายามให้ปลายอยู่ในขอบกระดาษสีขาวนะคะ ปลายของด้านนี้ค่ะ อยู่ในส่วนของกระดาษสีขาวนะ อ่ะ คราวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ทากาวที่ปลายนะคะ จุดที่สองค่ะ เราจะทำด้านนี้ค่ะ เพราะว่าตรงกลางเราจะวางนกใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราอย่าไปออกไปเยอะนะ จุดที่สามวางวางตรงข้ามจุดที่สองนะคะ ทำแนวไว้ก่อนนะ สามจุดนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ เอ่อ ชิ้นที่สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ละช่องเราจะใส่อีกสองชิ้นนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ เอามาติดกาวเลยดีกว่า ทากาวที่ปลายเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องเยอะ เว้นช่องให้ดีนะคะ เอ่อ ต่อไปเราจะทำชั้นที่สองนะคะ เด็กๆจำคำว่าสลับหว่างได้ใช่ไหม เราก็จะเติมช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ค่ะ นะคะ ช่องนี้ ช่องนี้ เวลาเติมค่ะ เราจะต้อง เอ่อ ชิ้นที่สองที่เราจะเติมสับหว่างอ่ะ งานของเราจะต้องต่ำกว่าชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกสูงใช่ไหม ชิ้นที่สองจะต่ำกว่าค่ะ มันจะได้ดูเป็นมิติ อ่า นะคะ นี่ค่ะ นี่นะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ต่อไปเราก็จะทำสับหว่างอีกนะคะ ในรอบที่สาม คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ มีตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆทำเด็กๆจะเห็น เหมือนเดิมเราก็จะทำให้ต่ำกว่าชิ้นที่สอง เริ่มแรกเลย ชิ้นแรกนี้ค่ะ แบบนี้ อ่าฮะ ตามด้วยชิ้นต่อไป แบบนี้ค่ะ อุ้ย แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ นะคะ เอาละ คราวนี้เราก็จะเหลือ เราก็จะมาต่อฝั่งนี้ค่ะ เป็นแนวเฉียงๆนะคะ เอา Kru.Jang ผิด อ่า ครบแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะ คราวนี้ต่อไปเราก็จะเอาตัวนกค่ะ มาติด ทากาวที่ตัวนกค่ะ เด็กๆติดเลยนะคะ ให้ตัวนกเนี่ยติดลงไป อยู่ด้านบนกระดาษสีม่วงเลยนะ อืม ติด แล้วก็กดที่ตัวนกนะคะ กดที่ตัวนกนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตรงหัวมันก็จะกระดกกระดกนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วจากนั้นทากาวนะคะ ที่ขานก อยากให้ขานกเป็นแบบไหนจัดการเองเลยค่ะ นี่ แหวกแหวกนิดนึง ติดขานกไป เสร็จแล้ว งานประดิษฐ์ของเราค่ะ ไม่ยากใช่ไหม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ส่งงานด้วย ไปแล้วค่ะ เจอกันงานประดิษฐ์ชิ้นหน้านะคะเด็กๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ